น้องฟิวจัดรถเข้าใหม่มาฝากนะครับ ก่อนจะเอาไปล้างไปบิ้วไปทำสปานะครับ เข้ามาสดๆร้อนๆเลยกับเจ้า Isuzu D-Max Spike Cab นะครับ ตัวนี้ 1.9 Z นะครับ ปี 2022 สีเทาเรมโบนะครับ ตัวนี้ราคา 519,000 บาท ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ 065 740 0689 065 740 0689 สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยเกรด A นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกันได้นะครับ น้องฟิลมี 3 สาขา จะมีสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเมืองตำบลมะขามเตี้ยนะครับ และสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ สำนักงานใหญ่จะอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ตรงหนองจอกมีนบุรี ถนนมิตรไมตรีอยู่คู่ฝั่งเหนือนะครับ ใครที่กำลังมองหารถอยู่แล้วอยากได้รถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ สามารถสอบถามกันได้ บอกเลยว่ารถสวยรถเกรด A นะครับ รถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดเอาไปทำสปาอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จัดทรงลงล้อมาแล้วเรียบร้อยนะ สีเทาเรมโบสียอดฮิตเลย สีสวยๆนะ สภาพบอกเลยว่าสวยมาก ตัวนี้แนะนำมากใครอยากได้ที่ตัวรถที่แบบยกสูงและเป็น cab นะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับนี่กระจังหน้านะครับเป็นโฉมหน้าพลิกโลกนะครับ ตัวไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ บอกเลยว่าสภาพหล่อๆสวยๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ในส่วนของตัวรถตัวนี้นะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวยางนะครับ ยางน้องฟิวเปลี่ยนไม้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับล้อแม็กแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ โอ้โหไฮนะครับไฮตัว Z นะครับ ตัวนี้สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟเลี้ยวติดกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คิ้วกันสาดมีมาแล้วเรียบร้อย ด้ามจับโครเมียมนะครับ บันไดด้านข้าง โอ้โห ครบจบในคันเดียวนะครับ นี่ โลโก้ซีลปั๊มต่างๆ มีมาเรียบร้อยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวพาให้ดูภายในนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวน้องฟิวไปปลดล็อกรถนิดนึงนะครับ อันนี้รถเพิ่งลงมานะทุกคน รถเพิ่งลงมานะครับ ยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ล้างนะ นี่คิ้วกันสาดหลุดนะครับ เดี๋ยวไปติดให้นะครับ ย้ำนิดนึงว่ารีวิวด่วนนะครับ นี่ มาเรามาดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของตัวรถ นี่ ในโซนด้านข้างนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ จุดแต้มสีเดิมเม็ดอาร์คเดิม สภาพรถบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับ ด้านข้างตัดด้วยหนังนะครับนี่ตรงนี้หุ้มหนังนะ หุ้มหนังนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ เปิดแคปได้ 90 องศานะครับทุกคน นี่หัวน็อตเดิมนะครับ จุดแต้มสีเดิม เม็ดอาร์คเดิม รูกลมเดิมนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ แม็กอาร์คเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆนะครับนี่แม็กอาร์ค คนข้างๆนี่ สภาพเดิมๆนะทุกคนเดี๋ยวเอาไปล้างบิ้วทำความสะอาดให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับ มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำ นี่ช่องใส่ของด้านบน แล้วก็ช่องใส่ของด้านล่าง อุปกรณ์คู่มือต่างๆมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเบาะก็จะได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับกว้างขวางแน่นอนนะครับ ใครสนใจตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพรถสวยมากนะครับนี่ น้ำมันดีเซลนะครับลงล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ลงล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยยางปี 2025 นะครับยางนี้ยางใหม่เลยนะครับ ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับล้อแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับรอเลยนะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max แม็กไลเนอร์สภาพคือใหม่นะ แม็กไลเนอร์สภาพคือใหม่มากนะครับนี่ สภาพแม็กไลเนอร์นะครับ นี่โอ้โหตัวนี้อย่างหล่อ ไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองไฟท้ายแท้ๆเดิมๆโรงงาน มีในส่วนของกันชนด้านหลังมาแล้วเรียบร้อย มีกันชนมาแล้วเรียบร้อยนะครับไฟท้ายไม่มีคราบเหลือง Isuzu D-Max เป็นโครเมียม ด้ามจับโครเมียมนะครับไฟกล้องนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนี่ มีกล้องมองหลังเรียบร้อย สวยๆเลยนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับรถสีเดิมโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่ สภาพสวยๆ นี่น็อตเดิมนะครับหัวน็อตเดิม ไม่มีขยับสับเปลี่ยนนะครับจุดแต้มสีเดิมโรงงาน แม็กอาร์คเดิม นี่ด้านหลังกว้างนะครับด้านหลังจะได้ในส่วนของเบาะหนัง3คนสบายๆเลยนะครับนั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สภาพรถบอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ แม็กอาร์ค นี่ แม็กอาร์คเดิมๆนะครับหัวน็อตจุดแต้มสีเดิม นี่ สตาร์ทแล้ว ลำโพงดังดีมาก นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าแบบนี้เลย พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับทุกคน เป็นพวงมาลัย4ก้านนะ เป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับ multifunction ควบคุมนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นี่ ตัว Isuzu ก็จะเป็นโครเมียมนะทุกคน Isuzu โครเมียมนะกุญแจรีโมทนะครับ จะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ มีที่วางแก้วน้ำเรียบร้อย สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เนาะพวงมาลัยของเขานะครับนี่ cruise control นะครับต่างๆนะ มีอะไรเรียบร้อยนะพวงมาลัยหนัง สวยๆเท่ๆเลย เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 113,947 นะครับ ก็ถือว่าเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะครับนี่กับสภาพรถนะครับ สวยๆเกรด A แบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนคอนโซลนะครับ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่วางของนะ ตรงนี้นะครับ ช่องเก็บของใส่ของนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟขอทาง ไฟฉุกเฉิน ไฟขอทาง ตัว L นะครับ จะได้ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับทุกคน จะได้หน้าจอทัชสกรีนมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ สภาพหน้าจอคือว่าสวยมากเลยนะทุกคน นี่ มีทดสอบลมนะ ลมแรงมากนะครับ ในกล้องอาจจะได้ยินเสียงนะพัดลมนะครับ นี่ ลมแรงมาก ในช่องแอร์พัดลมนะครับ ปรับความเย็นนะครับต่างๆนะ นี่ มี power outlet มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เกียร์กระปุกนะครับ เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะครับ นี่ เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่ ตัวนี้นะ กล้องถอยหลัง นี่ กล้องชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่ กล้องชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวกล้องรถนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยๆนะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับทุกคน เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะครับ นี่ เบรกมือนะครับ ที่วางของก็จะเป็นหนังนะ หุ้มหนัง ใส่ของนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับ สภาพตัวเบาะบอกเลยว่าสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ สภาพตัวเบาะบอกเลยว่าสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลย นี่ เบาะหนังไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ เบาะหนังไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ สวยๆ ช่องใส่ของไฟเปิดได้ปกติ มีกระจกด้วยนะครับ นี่ ใครสนใจนะครับคันนี้นะ แนะนำมาก ๆ เลยนะครับ กับเจ้า Isuzu D-Max Spec Cab 1.9 Z นะครับ ปี 2022 สีทองเรนโบว์519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาท ติดต่อน้องฟิวได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย